สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ มื้อเช้ามีน้อยอะไรลูก ข้าวต้มหมูอีกแล
หนู้เยี่ยเลยอ่ะ
ว ฮะ เอ้าหลุดแล้ว เดี๋ยวแม่เอาให้แม่ให้ แล้วก็ลาบหมู
เว้
อันนี้ของมินนะนี่ อันนี้ของมินกินได้นะลูก เบ้ไม่ได้ใส่พริก นี่มีแตงด้วย แตงกินกับด้วย มากินข้าวกัน มาลุงมีมา
แหม
เอากินมาแล้วบ่
เดี๋ยว
ฉันกินเขารู้ไว้ว่า
โอ้ยมันตื่นมากมัน
ฮะ
ตื่นมากแล้วกินแล้ว
ก็ต้มอยู่หันแล้ว ลุงหมิวเสียบอยู่หันแล้ว
แล้วก็ต้มเมื่อกี้นี่กับเพลง
เอ๊ะแล้วลูกน้ำไหลอยู่ตรงนี้
หลายหลาย
อ้าวเหยียบเลย
สมมติว่าไป
เหยียบเลย
คืนเขาไปชวนก็4 ทุ่มมานอน
บ่มื่ออื่นเพิ่นว่าเขาไปทิมน่ะ
โอ้ยลังบุญ
ฮะ
ลังบุญพุ่น
มื้อนี้มันดีไปเลยแล้ว
มี11มือกับบุญ12
มี13บาทไปกิน
เออ
โอ้มื้อนี้11แล้วบ่ มิน
เย็นเลยได้
พรุ่งนี้เราจะได้ไปเล่นยังดึงกันแล้ว
ผมเยอะไปมื้อนี้มันไวโพดโผมันมีเยอะไป
อ๋อ เออหมายความเราก็ขึ้นฮอตเนาะ แล้วว่า ตายแบบนี้พร้อมแล้วจะดูอ่ะกินข้าวลูกกินข้าวไม่กินอันนั้นน่ะแล้วเราจะได้เดี๋ยวเราจะได้มีแรงไปเล่นเด้งดึงกันพรุ่งนี้นะเร็วเอาวางไว้ก่อนลูกโอ้ยกินข้าวต้มกินเองด้วยเก่งจังเลย กินเลยค่ะ ตักเองเลยค่ะกินเลยเร็ว อ้ามโอเก่งจังเลยโอ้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 มันไม่ร้อนหรอกลูก
จับแบบนี้
มาเดเบะเบะเอาผ้ามาไว้ให้เช็ดมือนะลูกนะ
ไม่จับแบบนี้นะ
กินแล้วลูก
ทำอะไร อะไร โอ้
โอ้แล้ววิทย์บุญไปแล้วสิ
เออ เห็นมี นายพันมือเพิ่นบุญมื้อนี้นะเอาพิมพ์มื้อนี้เพิ่นไหวโพดเขามีเอาไป
เออ โนแม่นความเอาลูกอันนี้นี่อ่ะนั่งดีนั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆแล้วก็อันนี้เอาผ้าคลุมตรงนี้เอาไว้เช็ดมือนะลูก เออแล้วเปื้อนก็เช็ดได้เลยค่ะ กินข้าวแล้วลูกอุ้ยอร่อยจังเลย อันนี้ว่ากันแล้วไปพูดแล้วกันแล้วก็ไม่ได้พงเฟ้พูดกันแล้วนี่จ้ะ มาแล้วนี่ก็มีวอแล้วอ้าวกันไอ้ว่ามันเดี๋ยวเนาะ
เออ ได้ยินเขา ไปเตะสาวบุญเขาธรรมดาเขาละมาเขาไปเย็นหนังเบิ่งก็เขาเนี่ยมา
โอเคอ่ะกินลูกกินแล้วตากินแล้ว โอ้ย กินแตงไหมลูกกินแตงกลับไหมน่ะเอาแตงไหม
เอาดัง
เออเอาแตงเอาหยิบแตงให้น้องหน่อยอ้วน
เอาเพชรตรงนี้เลย
หืม
นี่ก็ หนูพาก่อนทุกอย่าง
อร่อยไหม เออเอาพรุ่งนี้เราก็จะ
กาแฟจะเดินว่ามันจะ
ฮะ
กาแฟ
กาแฟ เอามาล่ะ โอ้มีแตงโมด้วยนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็กินแตงโมไปด้วย บ้านเราต้องมีประจำ
แล้วยังละหาว เอา
นี่แตงโมด้วยนะของหวานของเรา
หาบักซอง เนี่ยขับบักซองคุณ
<laughs> นี่นะมีของเมนูของหวานด้วยอ่ะกินลูกกิน
แตงหมูเลย
ฮะ อะไรนะ วางไว้นะลูกวางไว้วางไว้
วางไว้
อ่ะกินข้าวตักกินข้าวเลยตักกินข้าวเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงมาเล่นนิ่งดึงกันนะดึงดึงดึงได้หามืออื่นเลยนะโอ้ โอ้เก้าอี้แม่อยู่บนเนาะ
เราต้องเล่นตอนแรงเล่นตอนเช้ามันแดด
เออก็ดิ้งตัวเลิกก็ได้
เล่นตอนเช้าไปหอดแรง
กินแต่มาถอนบ่
แล้วยังไปซื้อ อ่ะกินข้าว มาน้อยยังไปตำหมูใส่ได้ ตำหมูใส่กันเรียบร้อยแล้ว
กินข้าวด้วยเร็ว
กินข้าวต้มด้วยลูกกินข้าวต้มด้วย
ถ้ามันไม่อยากกินข้าวต้มก็กินอยู่แล้วหมูเลย
เดี๋ยวไม่มีแรงไปเล่นเด้งดึงนะ เร็วเร็ว
เดี๋ยวแรงหมดก่อนนะ
หมดแรงกระดองนะ แตงด้วย ก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะมาแล้วบอก มาแล้วมันเสียด้วย
ว้าวดี
นะ
1 2บ่ แล้วมันก็อยู่กับ
มา
มันก็ลงที่หมูบ่
ขายตุ๊กแกเอามาซื้อตุ๊กแก
เราให้เด็กดีกว่า กินข้าวต้มแล้วกินข้าวต้มแล้วลูก เดี๋ยวเราไปเล่นเด้งดึงกันนะพรุ่งนี้นะไม่กลัวยังไก่ อะไรลูกลูกหมีกินกาแฟ
เออก็มือแล้วบุญ
ก็รักว่ายังบอก
มีแม้นบุญก็เขาก็ลาวผีไปทิ้งแหละ ก็เชื่อว่ามัน <coughs> เลือดมันอันนั้นสมองมันบ่คำพ่อพ่อมหนักหน้ามันไม่ได้รุนไม่ได้วายไปเลยสลับเบิ่งเมื่อคืนแนวเขา
แล้วมันเป็นเพลินนะเห็นฮักบ่เขาว่า
อันนี้นะมีมือข้างขวาน่ะมันเละไปแล้ว เพราะเห็นไหมมันนะเขาบอกเขาละตัดทิ้ง
อ๋อฮะเขาไม่ทันได้ตัดหรอวะ
ไม่ได้ตัดมีดแล้วพอมันคนมันละเมิดแล้วเขาก็มี
ใครอยู่รถสายเดี๋ยว
เขามีเผลอ
เอาไปตัดมือมันเลยเสือโอ๊ยจะดูมัน
มีเขามีเผลอหมอเขาบอกแล้วเห็นมีไหวน่ะแล้วมีเผลอเห็นมันไหวน่ะเขาละผ้าข้อพร้อมบ่ เขาว่าอันนั้นข้อดาบข้อมันข้อมันหัก
ข้อหักบ่ โอ้ย
เดี๋ยวมือเขาก็
มันหลายที่ข้อมันเลยมันไม่ข้อหัก
หน้ามันไม่ได้เละไม่ได้ดูนไม่ได้เผลอเลยคือเด็กคนธรรมดา
จริงแล้วชวนพี่หนึ่งกินข้าวเร็ว
เขาเตะนะ
เดี๋ยวเตะด้วยข้าวนะมิ้นมานั่งกินดีเร็ว กินข้าว
โอ้อะไร จะไปล่างหรือเอาได้
แล้ว
บุญมืดแบบ งานตลกต้องมาเลยนะ
นี่มันละ
เอา
แล้วไปความเด็กได้
มันคือในสุดเนาะ
ไหนพี่หลง ไปมั้ย
อ่ะ วันนี้ความรับผิดชอบอ่ะ
แม่ ป้าไปบ่ไปทำงานกันบ่ อีพออันห้าอย่างได้สี่ขานั้น เขาว่าบ้านน้อยนะมาเก็บเลย
ไปแล้ว เก็บไปเหรอ
550 ลาก่อน
เมื่อวานก็เจ็บมันมาบ้าน
ไปกับพี่นัทแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ